นจก ทั้งผืนนะคะทั้งหน้าทั้งหลังนะคะทั้งหน้าทั้งหลังเลย นี่นะคะย่ามที่เป็นจากตีนจกอันนี้เราจะเป็นสีเดียวนะคะสีเปลือกมังคุดนะคะ มีเยอะเลยนะคะจะ ให้รายละเอียดในคลิปนี้เลยนะคะ ว่าเป็นย่ามจากตีนจกอันนี้เป็นสะพายด้านสะพายนะคะด้านในก็จะบุกาวแล้วก็จะมีกระเป๋าอยู่ด้านในนะคะ สองข้างเลยนะคะแล้วก็มีซิปนะคะสำหรับล็อก เพื่อไม่ให้ของหล่นนะคะก็จะอยู่ในประมาณนี้ นะคะคู่เราก็จะทำเป็นสองสี นะคะคู่เราก็จะทำเป็นสองสีเก๋ไก๋นะคะสองสีเลย อยู่ที่รูปแบบนะคะ นี่นะคะ อยู่ประมาณนี้ท่านใดสนใจ ก็ทักทายกันมาได้นะคะเรา คิดแค่950นะคะเพราะว่าร้านอื่นเขาขายกัน 1,200 ตัวนี้นะคะเพราะว่าใช้ตีนจกทั้งผืนเลยทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งหน้าทั้งหลังหมดเลยนะคะก็เลือกลายเอาก็แล้วกันนะคะ เลือกลายเอาก็แล้วกันนะคะนี่เราให้ดูคร่าวๆนะคะว่าอันนี้เป็นลายขอ ลายขอนี่นะคะลายขอก็จะอยู่ประมาณนี้เป็นสายสะพาย สวยๆนะคะ สวยๆแล้วก็ผู้ก็จะมีสองสี ผู้ก็จะมีสองสีประมาณนี้ นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ความยาวเดี๋ยวเอาสายวัดมาให้หน่อยด้วย สายวัดความยาวของ เชิงอันนี้นะคะก็จะสะพายประมาณนี้ เวลาคนนุ่งสิ้นก็อยากจะสะพายย่ามเพื่อจะให้เข้ากับสิ้นนะคะความยาวตั้งแต่ ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็อยู่ที่26นะคะ26ความกว้างของย่ามอยู่ที่12นิ้วนะคะความกว้างของย่ามอยู่ที่12นิ้วนะคะที่12นิ้วก็พอกับสะพายนะคะสำหรับคนนุ่งสิ้นแล้วสะพายย่ามนะคะชาวหาดเสี้ยวเวลาเขานุ่งสิ้นเขาชอบสะพายย่ามกันนะคะ เขาชอบสะพายย่ามกันอันนี้ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวดูท้ายคลิปก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเรามีวันนี้มี12มี12ชิ้น นะคะ มี12อัน นี่นะคะ จะอยู่ประมาณนี้ ย่ามสีโทนเดียวกันหมดเลยนะคะสีออกประมาณเปลือกมังคุดนะคะย่ามสวยๆค่ะ นะคะ สนใจอันไหน อันนี้เราจะให้ดูคร่าวๆ เพราะว่าจะได้ดูกันเยอะๆนะคะ เป็นย่ามลายตีนจกทั้งหมดนะคะ เนี่ยตีนจกให้เห็นเลยว่าเป็นลายตีนจกนะคะ แต่สีจะโทนเปลือกมังคุดแล้วก็อมน้ำตาล จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ สำหรับสะพายนุ่งคู่สะพายคู่กับซิ่น นะคะ หรือจะสะพายอย่างอื่นก็ได้ แต่อันนี้เราจะทำเป็น ตีนจกทั้งผืน ชาวหาดเสี้ยวนิยม ใส่ สะพายคู่กับซิ่นนะคะ ใส่มือถือใส่อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็นุ่งซิ่นสะพายนะคะ เป็น วิถีของชุมชน ที่นี่นะคะ จะนิยมสะพาย ที่จริงมันสีออกคือเข้มๆนิดๆนะคะ เป็นสีเปลือกมังคุดอมน้ำตาล เพราะว่าเวลาเราทำเชิงตีนจกนี่มันจะมีสี แดง สีเปลือกมังคุด สีกะปิ สีอะไรมันอยู่ในนี้หมดเลย เป็นลายของตีนจกที่เราใส่ซิ่นนะคะ แต่ในนี้เราเอาตรงนี้มาทำย่ามนะคะ มาทำย่าม ก็จะอยู่ประมาณนี้ 12 ชิ้นนะคะ ก็ทักทายมาถามกันได้นะคะ เพราะว่าไอ้ตุ้มๆนี่ก็จะ มีใช้2สี นะคะ ใช้2สี อยู่ประมาณนี้นะคะ ย่าม เชิงจกนะคะ เป็นงานมือนะคะ ย่ามเชิงจก แต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันนะคะ จะไม่คล้ายกัน แต่จะออกโทนเดียวกัน ออกโทนน้ำตาลเปลือกมังคุด นะคะ นี่เลยนะคะ ย่าม อันนี้เราเอามาโชว์เยอะๆ มาโชว์กันหมดเลยนะคะ ว่าของเรามีประมาณไหน แต่ถ้าจะดูรายละเอียดจริงๆก็โทรมาถามไลน์มาถามได้ หรือชมที่หน้าเพจ Facebook นะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอ เดี๋ยวเราจะโชว์รายละเอียดให้ตรงนั้นด้วยนะคะ 950 นะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ปกติเราจะขายกันอยู่ที่ 1,200 1,200 นะคะ 950 นะคะ อันนี้เราจะส่งฟรีให้เลยทั่วประเทศนะคะ เป็น งานตีนจกทั้งหน้าทั้งหลังของย่ามเลยนะคะ ก็ เยอะหน่อยนะคะ เราก็จะโชว์ย่ามประมาณนี้แล้วเราจะมีรายละเอียดให้อยู่ท้ายคลิปหรือไม่ก็ ทักทายไลน์มาก็ได้อยากจะได้ประมาณไหน เราก็จะส่งรายละเอียดไปให้ชมนะคะ 950 นี้ไม่แพงเลยสำหรับการทำย่ามนะคะ เพราะย่ามที่เป็นงานมือจริงๆ แล้วก็จะขึ้นอยู่ราคาก็จะอยู่ที่เฉพาะ โชว์ตรงนี้อย่างเดียวนี่นะคะ ก็อยู่ที่ 500 600 ที่เป็นผ้าพื้นแล้วก็จะเป็นโชว์ตีนจกแค่ด้านนี้อย่างเดียวนี่ก็นั่นแล้ว อันนี้ตีนจกทั้งผืนเลยนะคะ ราคาจริงๆก็จะอยู่ที่ 1,200 บาท แต่ว่าเราขายอยู่ 950 นะคะ รวมส่งเรียบร้อยนะคะ ก็ทักทายกันมานะคะ คลิปนี้